คุณผู้ชมครับมาถึงอีกเรื่องหนึ่งเรื่องใหญ่ ความคืบหน้าเรื่องของคดีอุกอาจครับบุกยิงผอ.โรงพยาบาลพระจอมเกล้าที่จังหวัดเพชรบุรีที่คลินิกกลางเมือง คือ คุณหมอเนี่ยเป็นที่รักของชาวบ้านคุณหมอทำงานสองที่ก็คือที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าแล้วก็ที่คลินิกของตนเองจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือคลินิกนายแพทย์ชุมพลอยู่บนถนนดำเนินเกษมเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรี คุณผู้ชมครับตำรวจทำงานไว ล่าสุดเนี่ยจับกุมตัวคนร้ายได้แล้วนะฮะ จับกุมตัวได้เมื่อคืนนี้ช่วงประมาณสองทุ่มครับ ตำรวจเข้ารวบตัวนายเด่นภูมิสังทองผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดเพชรบุรีไปจับได้ที่สมุทรสงครามครับ หลังจากที่ก่อเหตุที่เพชรบุรี หนีไปสมุทรสงคราม ไปจับได้นะครับที่ห้องพักในโรงแรมโนอาฮะ พร้อมกับของกลางนะครับเป็นปืนพกเก้ามม แล้วก็กระสุนอีกสองกล่อง นี่ฮะ เจ้าตัวเนี่ยรับสารภาพว่ายิงหมอชุมพลจริง โดยอ้างว่า เสพยาบ้ากับยาไอซ์มาเดี๋ยวจะต้องไล่เลียงตัวเหตุการณ์นะครับว่าตลอดทั้งวันมันเกิดอะไรขึ้นโดยเฉพาะนาทีสังหารด้วยแต่ตอนนี้ฟังเสียงผู้ต้องหาก่อนครับ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วยิงเขาทำไม
ผมก็อยากจะช่วยประชาชน
เราจะช่วยยังไงเราว่าเลย
ช่วยใครอ่ะ
ก็เหมือนกับว่าโรงพยาบาลนี่เป็นโรงพยาบาลของรัฐนะครับ
อืม
อ่า ที่เนี่ยไม่ต้องเสียเงิน
อืม
ก็ เขาก็เก็บค่าใช้จ่าย
อืม
วางไว้ก่อนไว้ก่อน เดี๋ยวมันยังไม่ได้ถ่ายรูป
ผมก็อยากจะช่วยนะครับทีนี้
เออเปิด
ชี้แจงเขาไปแล้วเขาก็ ไม่สามารถ ทำตามได้
ไปร้องเรียนนั่นแหละ
ครับ
คุณผู้ชมฟังแล้วงงไหมครับ
อืม
ผู้ต้องหาบอกว่าที่ไปฆ่าหมอเพราะอยากจะช่วยประชาชน โรงพยาบาลของรัฐทำไมต้องเสียค่าใช้จ่าย คือถ้าฟังแบบนี้ พอจะสรุปใจความได้ก็คือโกรธที่ต้องไปเสียเงินจ่ายค่ารักษาที่โรงพยาบาลก็เลยมายิงหมอ ทีนี้ ถ้าเราจะย้อนไปตอนเกิดเหตุ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดของคลินิกคุณหมอเนี่ยอยู่ในห้องนะฮะ แล้วคนร้ายเนี่ยมาตอนที่เข้ามาเนี่ย ที่คลินิกเนี่ยจะมีพนักงานหญิงอยู่สองคนคนร้ายคืออยู่ในวงกลมสีแดง เนี่ยฮะ พอรักษาเสร็จห้านาทีเท่านั้นเดินออกไปบอกว่าเดี๋ยวไปเอาตังก่อน
อืม
พอออกจากคลินิกไปแป๊บเดียวกลับเข้ามา พอกลับเข้ามาปุ๊บเลิกลักเลิกลักสักนิดนึงเหมือนกำลังตัดสินใจ หลังจากนั้นเปิดประตูเข้าไปในห้องซึ่งคุณหมอเนี่ยนั่งอยู่ในห้อง แล้วหลังจากนั้นคุณผู้ชมครับ คนร้ายก็ชักปืนขึ้นมา แล้วกระหน่ำยิงคุณหมอ โอ้โห
โอ้โฮ
แล้วก็วิ่งหนีออกไป ไปขึ้นรถที่ตัวเองจอดเอาไว้แล้วขับหลบหนีไป นี่ฮะ มันเกิดอะไรขึ้นในวินาทีนั้น จะเห็นว่าผู้ที่อยู่ในที่จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่หญิงสองคนให้การกับเจ้าหน้าที่นะครับว่า คือคลินิกเนี้ยคุณหมอจะเข้าช่วงเสาร์อาทิตย์แล้วก็ตอนเย็นของทุกวัน ผู้ชายคนนี้เนี่ยเข้ามามาสอบถามค่ารักษา พอสอบถามค่ารักษาเสร็จก็เข้าไปรักษาพอเข้าไปรักษาเสร็จปุ๊บมันมีค่ารักษาอยู่ที่สามร้อยบาทคนร้ายก็เดินออกมาก็จะตรงกับภาพจากกล้องวงจรปิด
ค่ะ
ก็คืออ่ะสามร้อยใช่ไหมบอกกับพนักงานเดี๋ยวขอไปหยิบเงินที่รถ หลังจากนั้นกลายเป็นว่าไปหยิบปืนแล้วเอาปืนมาก่อเหตุ คุณผู้ชมครับหลังจากที่ก่อเหตุไป ในเวลาช่วงสั้นๆชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นับร้อยคนเดินทางมาดูที่จุดจุดจุดเกิดเหตุ บางคนเนี่ยร่ำไห้ด้วยความเสียใจตะโกนสาปแช่งคนร้ายเนื่องจากหมอชุมพลนั้นเป็นคนที่ชาวบ้านเคารพรักและศรัทธา
อืม
เนื่องจากคือคุณหมอเนี่ยเป็นคนเพชรบุรีโดยกำเนิดรับราชการอยู่ในพื้นที่มาตั้งแต่เป็นหมอหนุ่มสมัยจบใหม่ๆเลยทุ่มเททำงานพัฒนาจนกระทั่งโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรีทันสมัยและได้รับการยอมรับจากประชาชน ชาวบ้านบางคนตะโกนสาปแช่งคนร้ายบางคนร่ำไห้เสียใจเพราะหมอเป็นที่รัก
ค่ะ
ณเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงเช้า เกิดคำถามขึ้นว่าสาเหตุมันน่าจะเป็นเพราะอะไร
อืม
ช่วงนั้นก็มีรายงานข่าวออกมาในทำนองว่าชู้สาวหรือไม่เพราะคนร้ายเนี่ยมีรายงานว่าไปติดพันกับผู้หญิงแล้วผู้หญิงกลายมาเป็นผู้ช่วยหมอ
ผู้ช่วย อืม
เนี่ยฮะ แต่ปรากฏว่าในเวลาต่อมาตำรวจก็แถลงว่าไม่ใช่เรื่องชู้สาวแน่นอนหนึ่งหมอไม่มีพฤติกรรมชู้สาวสองผู้หญิงที่บอกว่ามาติดพันแล้วก็เป็นผู้ช่วยหมอก็ไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
คือไปติดพันผู้หญิงคนไหนก็ไม่รู้และผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ได้ทำงานที่โรงพยาบาลและก็ไม่ได้ทำงานที่คลินิก
อืม
ก็เลยตัดประเด็นเรื่องชู้สาวออกไป และในเวลาต่อมา ช่วงประมาณสักสองทุ่มนี่แหละฮะถึงนำไปสู่การจับกุมเพราะไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดต่างๆรวมไปถึงได้เบาะแสคนร้ายจากพลเมืองดี คนร้ายหนีไปอยู่ที่สมุทรสงครามครับ และก็หลังจากนั้นเข้าจับกุม ทำให้ได้รู้ว่า สาเหตุก็คือเขาไม่พอใจเพราะช่วงเช้าเนี่ยเขาไปรักษาที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้า
อืม
ในวันเกิดเหตุก็คือเมื่อวานนะฮะช่วงเช้าเจ้าตัวไปรักษาที่พระจอมเกล้าปกติใช้บัตรรักษาคือบัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้าสามสิบบาท
ค่ะ
แต่พอช่วงเช้าต้องจ่ายเงินหนึ่งร้อยสามสิบก็เลยเกิดความโมโหว่าอ้าวทำไมเป็นโรงพยาบาลรัฐแล้วจะต้องจ่ายเงินเยอะขนาดนี้ ตามมาหาคุณหมอที่คลินิกช่วงเย็น ซึ่งคุณหมอก็ให้การรักษาต่อโดยเจ้าตัวอ้างว่ากลัวจะเป็นโควิด สิบเก้า
อืม
ให้คุณหมอช่วยรักษาหน่อยคุณหมอก็ช่วยรักษาแล้วก็จ่ายยาก็มีค่ารักษาอีกสามร้อย เจ้าตัวบอกว่าถึงนาทีนั้นเนี่ยคือมันบันดาลโทสะทนไม่ไหวแล้วทำไมต้องมาจ่ายเงินค่ารักษาเยอะแยะอย่างนี้ จึงไปเอาปืนมายิงคุณหมอ เหตุผลมีเท่านี้ฮะ
อืม
และเสพยาบ้ากับยาไอซ์มา ก่อนที่จะมาที่คลินิกเนี่ยจ่ายเงิน หนึ่งพัน บาทซื้อยาบ้านะฮะ แล้วเสพมาทั้งวัน เนี่ยฮะ แล้วความที่มันมีสารเสพติดในร่างกายมันเลยกลายเป็นเกิดอาการคลุ้มคลั่ง ตัดสินใจชั่ววินาทีนั้นเอาปืนมายิงหมอ อืม โดนไปสี่ข้อหานะครับฆ่าคนตายโดยเจตนามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาตพาอาวุธปืนไปในหมู่บ้านทางสาธารณะและเสพยาเสพติด วันนี้จะส่งตัวกลับไปที่เพชรบุรีนะครับเมื่อวานจับได้ที่สมุทรสงคราม
อืม
ก็เดี๋ยวคงจะได้เห็นภาพของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ทางภรรยาของเขาเนี่ยบอกเลยยืนยันว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนแล้วก็ติดยาเสพติดอย่างหนักด้วยเคยหลอนไล่ทำร้ายคนในครอบครัวด้วยนะคะแล้วทางภรรยาก็ยืนยันเรื่องของที่ว่าไปติดพันผู้หญิงเนี่ยไม่มีไม่เคยได้ยิน
ต้องอีกกี่ครั้งครับที่เราเราจะต้องมารายงานคนคลั่งหรือว่าเมายาบ้า
พิษจากยาเสพติด
แล้วไปก่อเหตุลักษณะแบบนี้หมอดีๆอีกคนหนึ่งที่เราต้องสูญเสียไปแล้วครอบครัวคุณหมอล่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ แสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณหมอนะครับ